ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีก พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเลขล่างเนาะครับเนาะที่ เอฟ ซี ได้คอมเมนต์มา ครับ สูตรหนึ่งกับสองนี่เนาะครับเนาะหนึ่งกับสอง สามกับสี่นี่ครับ สูตรนี้พ่อแต้มก็ได้ลงลงให้ทั้งสองสูตรแล้วครับ เอฟ ซี ครับหนึ่งกับสอง สามกับสี่เนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มยังไม่ได้คำนวณเลยครับนี่ วันนี้พ่อแต้มก็สิพาคำนวณย้อนมึงเนาะครับเนาะนี่เอาตอนนี้นะลงมา ครับ เอฟ ซี เนาะสามงวด ครับ ครับ เอฟ ซี เก้าแปดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด ล่างหกหนึ่ง สองสี่สอง ศูนย์ศูนย์สอง ห้าสี่สอง หก สองศูนย์ สี่ศูนย์ห้า ล่างห้าสาม แปดสามสี่ สองเจ็ดเก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สัตว์นี่นะครับ เอฟ ซี เนาะ เห็นอยู่ดอก เอาล่าสุดครับออกมือนี้ สี่สามหก ห้าเก้าสี่ ล่างหนึ่งสี่ สอง หก หก สี่ สี่สี่เจ็ด สอง แปด สอง อันนี้คือเลขนานะครับเนาะหน้า เลขหน้าครั้งที่สอง เลขท้าย เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายครั้งที่สองนี่ครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ เลขหน้าครั้งที่สองสองหกหก เลขท้ายครั้งที่หนึ่งสี่สี่เจ็ดเลขท้ายครั้งที่สองสองแปดสองนะครับ เอฟ ซี ครับ ที่การบวกครับ เอฟ ซี หลักสิบบน หลักร้อยบน แล้วก็หลักพันครับ นี่เลขล่าง หลักสิบหลักหน่วยนะครับ เอฟ ซี ครับ เตรียมมากไปเบิดก่อน เอฟ ซี บวกหลายตัวอยู่ครับ เอฟ ซี สูตรนี้ก็ได้แต่ว่า ก็ ครับ <coughs> เข้าใจเนาะ เอฟ ซี เนาะ นะครับ เลขล่างสองตัวมาตัวนะครับ เอฟ ซี เด้อ ครับบวกกันพร้อมกันเลยครับ เอฟ ซี หนึ่งเนาะครับเนาะ หนึ่งบวก สี่บวก หนึ่งบวก อันนี้บวกสองเทือสองหกสิบสองพอเทียบนับพุทธสองสองบวก อันนี้ก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวก สองบวก สี่บวก สองบวก สองบวก อันนี้บวกสามเทือครับ เอฟ ซี สามสี่กับสิบสองกับสองบวกคือเก่า เตรียมนับพุทธสองนะครับเนาะสองบวก แล้วก็มาบวก สองอีกสองบวก ครับ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เอาก็เอาแต่สี่เนาะครับเนาะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า นี่ครับ เอฟ ซี บวกต่อครับ เอฟ ซี ศูนย์ ก็บ่ต้องบวกนะครับมาบวกสี่ สี่บวก ศูนย์ก็บ่ต้องบวก ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบเราก็บ่ต้องบวกครับ เอฟ ซี ก็มาบวกสาม สองเทื่อสองสามเป็นหกนะครับเนาะหกบวก แปดบวก สามบวก สี่บวก มาบวกเก้าครับ เอฟ ซี เก้าบวก อันนี้สามเทือสามหกกับสิบแปดนาะครับเนาะพอเตรียมมีน้ำปตแปดได้ครับเด้อแปดบวก ก็มาบวกหนึ่งอีกครับหนึ่งบวก นี่ครับมันได้สี่สิบสามครับ เอฟ ซี สี่สิบสาม สี่สิบสามเท่ากับถ้าสามเนาะครับ เอฟ ซี เนาะสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ครับ เตรียมพยายามค่อยๆเฮ็ดเนาะครับเนาะยัน เอฟ ซี บ่เข้าใจ ครับ เอา งวดที่จะถึงนี่เนาะครับเนาะวันที่สิบหกสิงหา ครับ หกบวก ห้าบวก เก้าบวก อันนี้บวกสองตัวสองเทือครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวก อันนี้สี่บวกสี่ก็เป็นแปด แปดบวก ก็มาบวกสองครับ เอฟ ซี สองบวก หกบวก หกบวก มาบวกเจ็ดครับเจ็ดบวก อันนี้บวกสามเทือเนาะครับเนาะสามแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่พอเตรียมนี้นะพอเตสี่เด้อครับเด้อ สี่บวก สองบวก อืม คือได้คือกันน้อย เอฟ ซี บาทนี่ ได้ห้าสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี ห้าสิบเจ็ด ก็ใส่เกียรติครับ เอฟ ซี เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี เด้อ เพราะว่าเลข พอเตรียมยังบ่ได้คำนวณอยู่ นี่ครับ มันได้เจ็ดกับแปดเมื่อกี้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เอามัน นี่เออนี่ สี่กับห้าสามกับสี่นี่งวดนี้มันได้เจ็ด เจ็ดกับแปดครับ เอฟ ซี บัดนี้เดี๋ยวพ่อแต้มสิเอาให้เบิ่งนะครับ มันเป็นซีรีส์งวดนี้ เอฟ ซี มันเลขเลขมันตรงกันเลย เลขบวกคนละอย่างแต่ว่าเลขตรงกันบัดนี้เราต้องหาอีกเด้ครับ เอฟ ซี เออที่ว่าระหว่างเจ็ดกับแปดนี่เราต้องหาสูตรอีกเนาะครับเนาะหาสูตรมาใส่อีกบังเอิญมันเลขมันซ้นกันครับขัดซ้นกันก็คือเป็นตัวเด่นเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวหาสูตรใหม่อีกครับนี่ครับเออเอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับสัตว์อยู่ใน เอฟ ซี เนาะเลขหน้าครั้งที่สองเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่สองเนี่ยพอแต้มขอเน้นย้ำอยู่นะครับเนาะอันนี้บวกสามเทื่อสามเทื่อสามเทื่อซุ่มสองขีดนี่ก็บวกสองเทื่อเนาะครับเนาะก็ที่ เอฟ ซี เห็นน่ะมากับเข้าหานะครับเนาะเข้าหากับมาเข้าสี่งวดที่ล่าสุดนี่ครับ เอฟ ซี วันนี้ได้เจ็ดกับแปดนะครับเนาะครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี เอ่อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเอออันนี้ก็บ่เป็นอันสูตรใหม่เป็นสูตรเก่าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเข้ามาแล้ว เอฟ ซี ก็เห็นแล้วนะครับเนาะครับพอเตรียมก็ก็เอาคือเก่าหั่นล่ะเฮาก็ใส่วิจารณญาณเนาะ เอฟ ซี เนาะการรับชมในการเอาไปเบิ่งเอาไปนั่นเพราะว่าเออย้อนหลังถือเบิดกูงวดครับ เอฟ ซี ไปนาก็บ่รู้ว่ามันสิเดินต่อได้บ่เนาะครับเนาะครับเออคันสูตรใหม่พ่อแต้มก็สิว่าสูตรใหม่เนาะครับเนาะอันนี้สูตรเก่าเฮ็ดนำกันมาแล้วครับ เอฟ ซี เนาะเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อเลขล่างสองตัวมาตัวเนาะครับเนาะครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี นะครับเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะครับให้มีแต่โชคแต่ลาภถูกหวยรวยเงินกันนะครับเอาคันเขามาแล้วเด้อครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็พ่อแต้มมีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ